นี่นายน่ะ เชื่อเรื่องโลกคู่ขนานหรือ Multiverse ไหมล่ะ
สวัสดีนะเกรซ
แหม มาคัส ต้องการอะไรยะ
จะไปคนเดียวเหรอ
เชื่อฉันเถอะนะ
งั้นก็ขอให้สนุกละกัน
เมื่อกี้ มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ไม่รู้สิ เหมือนจะมีแสงวาบออกมาจากบอลนั่น
เชี่ยเอ้ย อะไรวะ ช่างมันช่างมัน เก็บไว้ก่อน คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
นี่ ทุกอย่างดูแปลกไปปะวะ
ไม่หรอกมั้ง นายคิดไปเองน่ะอาชิ
เกต ไม่มีสัญญาณ ไม่มีก็แย่แล้ว ดินเม ขอยืมโทรศัพท์หน่อยดิ เม ดิน เฮ้ย นายน่ะ มานี่มานี่ มาใหม่ใช่ไหมนายน่ะ ครับใช่ใช่ฮะ มาเลยมาเลย ฉันขอแนะนำตัวนะ ฉันชื่อนาย เป็นบาร์เทนเดอร์ในบาร์แห่งนี้นะ ผมชื่ออาชิครับ ยินดีที่ได้รู้จักฮะ นี่ น้ำปั่นสูตรทางร้าน โอ้โห ขอบคุณครับ นี่นายหน้าใหม่ รู้เรื่องของอาณาจักรนี้หรือยังล่ะ ยังเลยครับ ที่นี่น่ะเป็นโรงเรียนอันธพาลที่ปกครองโดยท่านจักรพรรดิเพลง เป็นโรงเรียนที่ถูกปกครองโดยลัทธิชั่วร้ายที่พวกเราภาคภูมิใจลัทธิอินเฟอร์โน ลัทธิอินเฟอร์โน นายหน้าใหม่ ถ้าอยากจะออกจากที่นี่แล้วก็มันสายไปแล้วล่ะ สายไปแล้ว ทำไมครับ แล้วนายจะรู้เอง ถ้าได้อยู่ไปเรื่อยๆอะนะ เหรอครับ
แกคิดเหรอว่านั่นคือฉันน่ะ แกทำอะไรกับเกรซและอาชิฮะ
อะไรวะ
บอกมา
ถ้าอยากรู้แกก็คิดเอาเองสิ
เจอแล้ว มิติ110ต้องรีบแล้ว ไม่งั้นแย่แน่
ทำไมมันเกิดเรื่องนี้ได้วะ ไม่เข้าใจเลยอะ หลังจากที่ลูกบอลปล่อยแสงแล้วเหมือนโลกทั้งใบก็กลายเป็นโลกอีกใบไปเลยอะ เหมือนไม่ใช่โลกที่เรารู้จักเลยแฮะ
นี่นายล่ะ เชื่อเรื่องโลกคู่ขนานหรือ Multiverse ไหมล่ะ
หวังว่าคนอื่นจะไม่เป็นอะไรนะ
แอะ
เฮ้ย
กล้ามากที่เข้ามาในแดนของท่านจักรพรรดิ
อะไรนะ ฉันคงปล่อยแกไปไม่ได้ว่ะ โทษที
เจอตัวที่ไหน
หน้าปราสาทของพวกเราครับท่าน นอนหลับสบายเลยครับท่านจักรพรรดิ
ไม่สมกับเป็นเธอเลยนะเกรซ ตอนที่เจอกันล่าสุดนะ เธอดูฟิตกว่านี้นะ ฉันรู้ว่าเธอต้องมาสักวัน ซึ่งมันก็เป็นวันนี้
ถึงจะไม่อยากมาก็เหอะ
เธอคงจะไขปริศนาสุดท้ายนั่นได้แล้วสินะ
ปริศนา
ปริศนาของที่นี่ที่นำไปสู่มงกุฎโบราณ ที่ว่ากันว่าถ้าได้มาครอบครอง ฉันจะอัญเชิญเทพโบราณของลัทธิที่เราเคารพได้
แล้วฉันจะไปออกมาทำไมล่ะ
เธอน่ะ กลัวว่าสักวันฉันจะครอบครองมัน สามารถแก้ปริศนาได้ ก็เลยแอบชิงลงมือก่อนสินะ เอาเถอะ ฉันจะเก็บเธอไว้ก่อน เพราะฉันยังต้องพึ่งเธออีกเยอะ
โอ้ โอ้โอ้ย โอ้ย ที่ไหนวะเนี่ย
เอ๊ะ อาชิ
เอ๊ะนั่น เพื่อนเธอเหรอเนี่ย น่ารักคาวาอี้ดีนะ
ไอ้นี่มันแอบเข้ามาในเขตของเราครับ
โห กล้าดีนี่
ขอบใจ ถ้ารู้ก็ไม่เข้าไปแล้ว
ยาม ค้นกระเป๋า
วัยรุ่นทรงอย่างแบดเต็มเลยว่ะ
โคตรน่ากลัว นี่ดิน ไปถามเขาดีไหมอะ
จะบ้าเหรอ ฉันไม่กล้าถามนะ สภาพนั้นน่ะ
สมัยนั้นฉันก็ตระเวนไปทั่วนั่นแหละ ศึกษาเก็บข้อมูลจนกระทั่งได้มาที่มิตินี้ มิตินี้เป็นมิติของลัทธินามว่า อินเฟอร์โน เป็นมิติลัทธิที่ใช้พลังงานด้านลบของทุกๆอย่างเพื่อยึดครอง โดยการใช้มงกุฎโบราณที่ถูกฝังซ่อนเอาไว้
แล้วเธอจะเอาออกมาทำไมอ่ะ ทำไมถึงไม่ปล่อยให้มันฝังอยู่ในนั้นต่อไปอ่ะ
เดี๋ยวไม่นานพวกนั้นก็เอาออกมาได้ แน่นอนว่าเพลงไรนั่นมีแผนที่จะใช้อินเฟอร์โนเพื่อขยายลัทธิ โดยการใช้มงกุฎกับคู่ชายหญิงอย่างละคนมาเป็นเครื่องสังเวย ซึ่งแน่นอนว่าคู่ชายหญิงมันจะเป็นใครก็ได้ เอาล่ะ
ประตูลับเหรอ
ตอนที่ฉันมาครั้งแรก ฉันแอบทำหลุมอำพรางไว้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
พวกนายไปดูทางนั้นนะ
ครับ
เจอตัวไหม
ไม่เจอครับ
ลองไปดูที่ทางออก ฉันจะวนดูให้ ฮ่าพวกนาย แล้วที่ออกไป เป็นใครน่ะ
เฮ้ย เกือบแย่เลย
แต่ไม่เป็นไร ยังไหว
จะบ้าเหรอ ไปโดนอะไรมาเนี่ย พักก่อนไหม
มีปัญหางั้นสินะ ต้องการความช่วยเหลือจากฉันไหมคะ
ถึงจะไม่รู้ว่าเธอเป็นใครก็เถอะ แต่ขอบคุณมากนะ
เธอคนนั้นน่ะ นั่งเฉยๆ Recovery หายแล้วล่ะ
เธอทำได้ไงอ่ะ
เป็นจอมเวทใช่ไหมล่ะ จากมิติ 404 โลกแห่งจอมเวท
งั้นก็พอดีเลย ก่อนที่จะเสียมารยาทไปมากกว่านี้ นามของฉันคือ เวลบาดอร์ ดริฟต์โซน เป็นแม่มดจอมเวทอันดับติดท็อป 10 เวทไม้ตายของข้าคือ เวทวารีมหาโลกา เวทน้ำที่มีพลังกายภาพอย่างรุนแรงที่สามารถจัดการกับศัตรูได้ภายในไม่ถึง 15 วินาที
แต่เกรซบอกว่าเธอมาจากมิติอื่นนี่ แล้วทำไม
ถ้าเรื่องนั้นแล้วก็ ฉันลองคาถาวาร์ปไปต่างมิติ แล้วก็วาร์ปโดยลืมคาถาพากลับบ้านน่ะ
จอมเวทนี่ก็ต้องลืมคาถาบ้างเลยนะ
เฮ้ย ถ้าอยากมีปัญหาก็มาเจอเถอะค่ะ
ล้อเล่น
เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะคะ
ไม่น่าเดินมั่วซั่วเลยอ่ะ ไม่งั้นคงไม่หลงกับอาชีไปแล้ว
สัญญาณมายังอะ
ศูนย์ขีด ลองไปที่ตึกที่เราเรียนไหมล่ะ อาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้
ได้ได้ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ปล่อยมันไปเถอะ รีบหนีกัน เออ อ๋อพวกเธอ
จานบิ๊ก
คนรู้จักเหรอ
อืมอืม
มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
คือพวกหนูเจออะไรก็ไม่รู้ในกระเป๋าเกรซ แล้วเผลอกดมั่วๆดู แล้วก็มาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
มีใครอยู่ที่นี่อีกบ้างล่ะ อาชีครับ แต่เขาหายไปไหนก็ไม่รู้ พวกเราเลยกำลังตามหาอยู่ครับ งั้นขอตามไปด้วยแล้วกัน
นี่เกรซ จะไปไหนอ่ะ
หาดินกับเมย์แล้วออกไปจากที่นี่
นี่ไม่ต้องรีบก็ได้นี่ พักเอาแรงเถอะ
นายรู้ไหมว่าเมื่อมงกุฎถูกนำออก คนที่นี่จะรับรู้กันทั้งหมด อีกไม่นานคงปลุกอินเฟอร์โนได้
บ้าเปล่ามงกุฎก็อยู่กับเรานี่มันจะไปขโมยได้ยังไงอ่ะ
พวกนั้นจะเริ่มจากการหาคู่หนุ่มสาวบริสุทธิ์มาสังเวย พอหามาได้ก็แค่ตามหามงกุฎให้เจอ เครื่องพากลับบ้านก็อยู่กับดีน ถ้าพวกมันใช้เครื่องเป็นมันจะเกิดเรื่องขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเราต้องพาทุกคนออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
ฉันเองก็รู้เรื่องตำนานนั้นมาเหมือนกันค่ะ แล้วก็เห็นด้วยกับเกรซนะคะ เพื่อนคุณก็อาจพลอยโดนลูกหลงไปด้วย
เป็นถึงจอมเวทนี่ น่าจะมีเวทดีๆบ้างนะ อย่าบอกนะว่ามีแต่เวทโจมตีและป้องกันน่ะ
งั้น ไปกันเถอะ
นี่ก็เดินมาสองสามรอบแล้วนะ ยังไม่เจอเลยอ่ะ แล้วเครื่องที่ว่าอยู่ไหน ที่บอกว่ากดมั่วๆน่ะ นี่ครับ ติดคูลดาวน์เหรอ อย่างนี้ ฉันจะส่งพวกเธอกลับไปก่อนแล้วกัน
แล้วคนอื่นล่ะคะ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง ที่นี่มันอันตราย รอไปสัก10 นาทีนะ คนคนนั้นเป็นใครอ่ะ
อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเขาสนิทกับอาชิน่ะ ฉันเลยรู้จัก
เชื่อได้หรือเปล่า
ได้สิ เนี่ยถือว่าเป็นผู้ใหญ่เพียงคนเดียวเลยนะที่ฉันเชื่อใจ นอกจากพ่อกับแม่ฉัน อยากเข้าห้องน้ำอ่ะแต่เป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมอ่ะ
ใกล้แค่นี้เอง ไม่เห็นต้องพามาด้วยเลย
ก็มันน่ากลัวนี่
ก็ได้ก็ได้ รีบๆเข้าเถอะนะ เสร็จยังอ่ะ ครูดาวเสร็จแล้วล่ะ นี่ ฮัลโหล ดิน
อันนี้เธอไม่ต้องมากับพวกเราก็ได้นะ
ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ อีกอย่างฉันอยากโชว์พลังเวทที่สั่งสมมาเป็นเวลา10 ปีนะคะ
เอามาจากไหนอีกเนี่ย
ฉันเอามันซ่อนไว้ในช่องลับของกระเป๋า อันนี้เรดาร์จับสัญญาณเครื่องข้ามมิติ ถ้าบอลนั่นยังอยู่กับดินแล้วก็เราก็จะเจอกันได้เร็วขึ้น
อีกไกลแค่ไหนคะ
10 ถึง 15 เมตร
ตุ้ม วิ่งเลย
อย่าให้พวกมันหนีไปได้นะ
จับมันไว้
แอบตามมาเหรอ
ยังตามกันมาอยู่เลยอ่ะ เยอะด้วย
ฉันจะจัดการเองค่ะ
เวลบาดอร์
รีบหาที่หลบก่อน
จงขังศัตรูให้หมดสิ้น ขจัดอิสระออกไป เวทวงล็อก
เย้ยอะไรวะเนี่ย
ขยับตัวบ่ได้เลย
บ้าจริง
ศัตรูที่อยู่ตรงหน้า ผู้ใดกล้าขวางทางย่อมได้ ข้าจะปัดเป่าให้มลายหายไปให้หมด คลื่นยักษ์สีครามมืดพลังแห่งมหาสมุทร จงมารวมกันเป็นหนึ่งที่ไม้คทาของข้า จงออกมา Ocean Zone Release
ว้า
เอ้
<laughs> เป็นไงล่ะ
ย
พลังเวทของฉัน นอนราบไปเลยละสิ
สุดยอดสุดยอด โคตรเจ๋ง
ฉันมาเอามงกุฎคืน อย่ามายุ่ง แกเป็นใครอ่ะ
ปล่อยนะโว้ย
<laughs> ขอโทษทีนะ แต่ฉันคงปล่อยแกไปไม่ได้ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงท่านเทพเสด็จแล้วท่านอินเฟอร์โน
อิโนอินเฟอร์โนอินเฟอร์โน นี่มันอะไรกันเนี่ย
เทพแห่งความชั่วร้ายได้มาเยือนแล้ว
แย่แล้วทีนี้ทำไงอะ
ไม่มีทางเลือกแล้ว ต้องฆ่ามัน
ไปจากที่นี่เหอะเร็ว ท่านเพลง ท่านเพลงเป็นยังไงบ้างครับ
เจ้ามีพลังลบ
ช่วยด้ว
อ้า
ย
อย่าทำผม อ้า
อะไรอยู่ในนั้นวะน่ะ
เทพอินเฟอร์โนแต่ร่างมันใหญ่เลยเดินออกมาได้ช้าน่ะ แต่ถ้าเดินออกประตูมาได้แย่แน่
พลังลบ ไม่พอ ไม่สนุกเลย
Protection ทั้งสองคนปลอดภัยกันใช่ไหม
ฉันไม่เป็นไรหรอก
ใช่ ขอบคุณมาก
อาชิ
เฮ้ย จานมาไงอะ
ก็เล่นหายหัวไปทั้งบ้าน ก็ต้องมาตามสิวะ
อาจารย์คะ
ฉันมาช่วยแล้ว เห็นว่าตั้งนานแล้วยังไม่กลับมา เลยตามหาให้ว่อนเลย ว่าแต่มีใครเห็นคนที่ชื่อดินกับเมย์ไหมอะพวกเขาหายไปเลย
อาจมีความเป็นไปได้นะว่าจะถูกจับตัวไป
เราควรที่จะจัดการตัวที่อยู่ในนั้นนะ
ยังไงอะ
ใช้ปืนเต็ม100%นะ
ได้ฮะ
แต่ว่าก็ทำได้แค่ถ่วงเวลาเท่านั้น เราต้องการเวททำลายล้าง
ถ้าเวททำลายล้างก็มีอยู่ แต่พลังทำลายล้างจะสูงมากนะ
ไม่ถึงกับโลกพังก็ดีแล้ว ถ้างั้นพวกเราจะใช้ปืนนี้สกัดอินเฟอร์โน แล้วก็ให้เวลบาดอร์ใช้เวทระเบิดประตูซะ การที่จะช่วยคนที่ถูกสังเวย ต้องถล่มประตูนี้ทิ้ง
แต่ถ้าพวกนั้นไม่ได้อยู่เนี่ย
ก็ต้องหาให้เจอไง
เร็วเข้า มันจะออกมาแล้วนะ
เดี๋ยวค่ะ จะให้ยิงในระยะนี้ไม่มีเวลาร่ายเวทโล่ให้ทุกคนทันหรอกนะคะ
หนูหนู เห็นนั่นไหมวาร์ปไปนะ
เทพเอ๋ย ข้าขอวิงวอนให้ท่านช่วยเป็นส่วนหนึ่งกับพลังของข้า สายเลือด ร่างกาย จิตใจ รวมกันเป็นหนึ่ง กายหยาบ เลือดเนื้อ หัวใจ ทุกสิ่งจงรวมกันเป็นหนึ่งเดียว รวมกันเป็นพลังของข้า
<laughs>
มีใครอยู่ไหม
โอเคกันไหมอะ
ไม่เป็นไร
ที่ไหนวะเนี่ย เหมือนกับฝันไปเลยอะ ไม่ได้ฝันไปหรอก ลุกขึ้นได้ไหม
เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้หรอก เอาเป็นว่ากลับไปน่ะคงเจอเรื่องไม่ดีอีกแน่นอน
ก็พวกเราเล่นหายไปซะขนาดเนี้ยพวกมันคงคิดว่าเราหนีไปได้แล้วมั้ง
ก็ไม่แน่นะ
คือว่าขอติดไปด้วยคนได้ไหมคะ
ได้สิ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เดี๋ยว แล้วคนนี้ใครอะ มาจากไหนนี่
ฮะตัวเล็กจัง
เอาละ จะกลับกันแล้วนะ หนึ่ง สอง
นี่มัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย